ครับ สวัสดีครับ ผมอองตวนปินโตนะครับ ตอนนี้อายุ 26 ปี อาชีพหลักก็คือเป็นนักมวย ตอนนั้นผมอยู่ประมาณม.2 พอดีข้างบ้านมันจะมีค่ายมวยอยู่ค่ายเล็กๆ แล้วความรู้สึกเด็กอยากมีเพื่อนก็เลยวิ่งตามเด็กเข้าไปในค่าย คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามวยไทยมันคืออะไร แล้วก็เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงชกมวย มีความรู้สึกว่าโอเคมันก็ดีนะ มันเป็นอาชีพที่แบบทำให้เราได้เงินได้ แต่มันเหนื่อย เพราะว่าเรียนไปด้วยชกไปด้วย อินมากครับคือวันหนึ่งจะนั่งดูเทปนั่งมวยคนอื่นเป็นแบบ 6-7 ชั่วโมงต่อวัน คือตอนไหนว่างก็จะนั่งเปิดดูเทปคนอื่นว่าเขาชกแบบไหนเขาทำแบบไหน มีเวลาว่างก็จะซ้อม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 ตลอดเวลา มันกลายเป็นว่าทั้งสองอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้ ถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากจะเรียนเหมือนคนอื่นเขา แต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นโอกาสมันก็คือการเป็นนักมวย ซึ่งก็คว้าโอกาสนั้นไปแล้ว ทุกครั้งที่ได้ขึ้นชกคือผมฟลุกมันมีนักมวยคนอื่นที่ถอนตัวออกไป แล้วตัวเองก็เสียบแทน เพราะว่าผมไม่ใช่คนไทยฮะ มันเป็นอุปสรรคกับการเป็นนักมวยกับการที่คนอื่นเขายอมรับในวงการมวย ผมซ้อมให้หนักทุกครั้งเพื่อที่จะให้คนอื่นเขายอมรับว่าผมทำได้ ผมทำได้ ผมทำได้อะไรอย่างเงี้ย มันหนีไม่พ้นการล้มหรอก แต่ทุกครั้งที่ล้มต้องลุก เพราะเราต้องเดินหน้าต่อไป เวลาเรารักอะไรอย่างหนึ่งเราจะเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเอาความไม่เหมือนเนี่ยเราทำให้คนอื่นเขาชอบให้ได้ เขายอมรับให้ได้ ทุกครั้งที่ผมขึ้นชกผมพยายามแต่งตัวให้หล่อไว้ก่อน แล้วก็อย่างที่สองคือการไหว้ครู คนที่ไหว้ครูสวยๆมักจะเป็นนักมวยที่เก่งนี่ผมไหว้ครูเก่งกว่าที่ชกตอนนั้นอะแต่คือแค่คิดว่าเอาไปเป็นการขู่คู่ต่อสู้ผมไม่ได้โชคดีเลยบอกเลยว่ามาด้วยน้ำตามาด้วยเลือดมาด้วยเหงื่อ โอกาสเนี่ยมันไม่ได้มาเอง เราต้องสร้างมันขึ้นมามากกว่า แล้วเวลามันมาแล้วอะต้องคว้ามันให้ได้ แล้วก็ไปต่อให้ได้